เราทำสิ่งเล็กแต่สามารถทำให้มันเชื่อมโยงให้เห็นเป็นรูปธรรมแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับคณะสร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัยอันนั้นเป็นสิ่งที่เราต้องมองนะคะในประเด็นที่อาจารย์สุภาวินีที่จะต้องดูแลก็คือเป็นประเด็นที่เป็นจุดที่ควรพัฒนานะคะเราคงไม่เรียกว่าจุดอ่อนเพราะว่าธรรมชาติของคณาจารย์แล้วก็ ธรรมชาติของศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเนี่ยมันสร้างมาอย่างนี้ 77 ปีนะคะเราไม่ได้มุ่งหวังว่า เมื่อก่อนนี้คณาจารย์ของเราจะทำผศ.จะเรียนด็อกเตอร์เราไม่ได้สนใจเราผลิตครูเป็นโรงเรียนฝึกหัดครูเราจะเน้นการสร้างคุณภาพของครูตอบรับจังหวัดตอบรับภาคเหนืออย่างนี้เพราะฉะนั้นเมื่อเรามาก้าวสู่มหาวิทยาลัยแน่นอนศักยภาพของคณาจารย์เรามันต้องก้าวกระโดดไปตามมหาวิทยาลัยหรือว่าสกอ.กำหนดนะคะกลายเป็นว่า คณาจารย์ทุกท่านนะคะมีภารกิจหลักที่ต้องติดตัวทุกคนไปก็คือการสร้างผลงานทางวิชาการ ไม่ว่าผลงานนั้นมันจะเป็นผลงานในระดับการเรียนการสอนให้กับนักศึกษาก็คือสร้างเอกสารประกอบการสอนทำชีททำสื่อทำอะไรเนี่ยเป็นหน้าที่หลักนะคะในการผลิตบัณฑิตให้มีคุณภาพแต่ผลที่มันตามมามันจะส่งผลให้เราเขียนตำราเป็นเพราะตำราก็เป็นสื่อประกอบอันหนึ่งที่จะให้นักศึกษาเราติดตัวไปอ่านเมื่อไหร่เมื่อไหร่ก็ได้นะคะแล้วสิ่งที่ตามมาอีกก็คือจะสร้างชื่อเสียงให้กับตัวอาจารย์เมื่อเอาผลงานเหล่านั้นไปเผยแพร่ให้กับครูอาจารย์มหาลัยอื่นหรือคนที่สนใจในสาขาเดียวกับเราได้รับทราบไม่ว่าจะตีพิมพ์ผลงานวิจัยในระดับของมหาวิทยาลัยที่มีวารสารประจำคณะ อย่างที่คณบดีพูดว่าเอางานโปรเจกต์ของนักศึกษากับอาจารย์ร่วมกันแล้วทำเป็นวารสารของคณะก็อยากจะมีข้อเสนอแนะท่านคณบดีนิดนึงก็คือนำงานของอาจารย์ที่เป็นเดี่ยวๆเนี่ยลงไปด้วยเพราะว่าการเข้าฐาน TCI มันจะต้องมีเปอร์เซ็นต์อยากให้ศึกษาเกณฑ์ตรงนี้ด้วยนะคะก็3ปีเข้า TCI ทุกคนก็จะมาลงกับคณะวิทย์ได้ทุกคณะก็คงจะมีวารสารตามๆกันมา แล้วก็บรรณาธิการอยากให้บรรณาธิการใช้บรรณาธิการเดียวกับมหาวิทยาลัยเพราะเรามีสอนมีอะไรตั้งเรียบร้อยมีการประชุมกันก็จะมีบรรณาธิการกองเดียวกันก็ได้แล้วก็เพิ่มคณะวิทยาการจัดการเพิ่มคณะวิทย์เข้ามาเป็นกองบรรณาธิการใหญ่ของมหาวิทยาลัยก็จะทำให้งานเราก้าวกระโดดไปเร็วขึ้นเพราะว่าฐานของวารสารเรามันเข้า TCI แล้วนะคะก็จะมีบทเรียนประสบการณ์มันจะได้ง่ายขึ้นการติดต่อประสานงานก็ง่ายขึ้นนะคะเมื่อเรามีเอกสารมีผลงานตีพิมพ์มีตำราแน่นอนเราต้องส่งผลงานทางวิชาการแน่นะคะเพราะว่าความพร้อมตอนนี้โครงการของมหาวิทยาลัยนะคะที่เป็นโครงการ สร้างพัฒนาศักยภาพของคณาจารย์เข้าสู่ตำแหน่งทางวิชาการ ที่มีคนเข้าทั้งหมด 152 คน คณะวิทยาการจัดการก็ 35 คนนี้ก็คงจะเป็นเฟส1ก็คือปีนี้ที่จะส่งนะคะ อาจารย์วลิศลาก็คงจะส่งภายในเดือน2เดือนมั้งนะคะ ก็เรียบร้อยมาแล้วทุกอย่างก็มีครบแล้วนะคะ อาจารย์สุกัญญาอีกท่านหนึ่งที่จะส่งในปี 56 ตอนนี้ปี 56 ส่งแล้ว 4 ท่านที่ MOU ไว้ 10 ท่านนะคะ ส่งไปแล้ว 4 นะคะ ก็อยากจะให้ทำ คือเวิร์กช็อปนี่คงจะมีทั้งเวิร์กช็อปของมหาวิทยาลัยในภาพรวมใหญ่แล้วก็เวิร์กช็อปเล็กของคณะ เพราะว่ามันจะตรงศาสตร์ของตัวเองนะคะ ขอพูดในประเด็นที่เป็นจุดที่มหาวิทยาลัยคงจะต้องทำเป็นวาระของมหาวิทยาลัย เพราะว่าเราประเมินมา 6 หน่วยงานแล้วนะคะ นี่เป็นหน่วยงานที่ 6 แล้ว ก็จะพบจุดอ่อนหรือจุดที่ต้องพัฒนาเดียวกันหมดเลย ถ้าเราจะพูดเป็นประเด็นเดียวกันก็คือการสร้างศักยภาพของคณาจารย์ให้เข้าสู่ตำแหน่งทางวิชาการ เพราะไม่ว่าจะเป็นบทความทางวิชาการ บทความวิจัย วารสารหรือตำราที่ต้องได้รับการรับรอง มันเป็นเรื่องเดียวกันหมดเลยค่ะ ถ้าเราได้ตำแหน่งทางวิชาการแสดงว่าเรามีสิ่งเหล่านั้นอยู่ในมือแล้ว มันก็ตอบตัวชี้วัดได้ทั้งหมด 5 ตัวที่เราเป็นปัญหานะคะ ก็คงจะเป็นวาระของมหาวิทยาลัยที่จะต้องมีเวิร์กช็อปเล็กที่เป็นสัญจรไปในแต่ละคณะ แล้วคณะก็ควรจะมีโครงการเองด้วย อย่างเมื่อวานเราไปที่คณะครุศาสตร์ วันที่ 11 นี้ เขาจะทำโครงการเวิร์กช็อปเรื่องการตีพิมพ์ผลงานวิจัย เพราะตอนนี้อย่าลืมว่าผลงานวิจัยเราเริ่มคลอดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นข้าวอินทรีย์เนาะ มี 7 โครงการในวจ.หรือกสทช.ที่ทำมา แล้วก็มีรูปเล่มแต่ยังไม่ได้มีบทความตีพิมพ์ในวารสารที่เป็น journal ในประเทศหรือต่างประเทศ อยากให้มองตรงนี้เป็นวาระของคณะด้วย ทางคณะครุศาสตร์ก็จะทำเรื่อง ผลงานเพื่อการตีพิมพ์ด้วย ทำบทความวิชาการที่เป็นมดงานนะคะ อย่างเช่น 1 ท่านต่อ 1 บทความวิชาการ ไม่ต้องเป็นบทความวิจัย อย่างบทความวิจัยท่านคณบดีก็บอกแล้ว 1 เรื่องของงานวิจัยทำได้ถึง 2-3 paper เพราะฉะนั้นก็ทยอยเขียนไปค่ะ ไม่ต้องรอจบนะคะ ทยอยเขียนไปจบวัตถุประสงค์ที่1ก็ทำไป1 paper แล้วก็ตีพิมพ์เลยนะคะ มหาลัยเราจัดเป็นนานาชาตินะคะ ก็ตีพิมพ์ได้อย่ามองข้าม มดงานทั้งหลาย ถึงแม้มันจะค่อยๆทยอยไปก็ขอให้ช่วยกันนะคะ มันจะเป็นการระดมพลังในการที่จะสร้าง อย่างวันที่ 7 ธันวาของคณะมนุษย์ เขาก็เป็นนานาชาตินะคะ เราสามารถไปตีพิมพ์ได้ นับได้เหมือนกันค่ะ หรือว่าทั่วประเทศก็ 12 เดือนมีเลยทุกมหาลัยค่ะ 12 เดือนมีครบหมด เพราะฉะนั้นขอให้เรามีผลงานอยู่ในมือ เราจะส่งไปมหาลัยไหน เรามีเครือข่าย สามารถประสานงานให้ได้นะคะ ในส่วนของคณะวิทยาการจัดการก็เห็นว่าแต่ละสาขาจะมี best practice ของตัวเอง อยากให้ส่งเสริมใน best practice ให้มันมีชื่อเสียงในระดับ นอกมหาวิทยาลัยนะคะ ในมหาวิทยาลัยเราจะทราบแล้วว่าแต่ละสาขาจะมี best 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 แต่ละอันนะคะ เรามองภาพชัด แต่ว่าอยากให้สื่อสารไปข้างนอกให้เห็นเป็นอัตลักษณ์ของแต่ละหลักสูตร และอัตลักษณ์ของคณะวิทยาการจัดการด้วยนะคะ ในส่วนของระบบของพี่เลี้ยงนะคะ ก็คือบอกคณบดีแล้วว่าขอให้ส่ง peer review ภายนอกสาขาละ1ท่าน เพื่อเราจะประสานและทำเป็นประกาศของมหาวิทยาลัยที่จะเป็นพี่เลี้ยงให้กับ ผู้จะส่งขสลสนะคะ อันนี้เราจะมี best practice มี peer review ภายนอก และ peer review ภายในเรามีกำหนดอยู่แล้ว แล้วเราจะประกาศพร้อมๆกันนะคะ ก็คือพี่เลี้ยงภายใน เราอยาก contact กับใครให้เป็นพี่เลี้ยง ก็สามารถใช้พี่เลี้ยงข้างในได้ พี่เลี้ยงในหนึ่งนอกหนึ่งนะคะ เราจะเตรียมการให้ตรงนี้ ส่วนโครงการตำราเฉลิมพระเกียรตินะคะ เราต้องทำ5 เดือนนี้ถ้าคณบดีสามารถจะ MOU ได้นะคะ ว่า 5 เดือนนี้ขอให้ส่งตำราเฉลิมพระเกียรติ มันก็จะเป็นเบื้องต้นให้กับคณาจารย์เราจะส่งผลงานได้ หรือ MOU ว่าได้งานวิจัย1เรื่อง หรือ MOU ว่าได้บทความวิชาการ1เรื่อง บทความวิจัย1เรื่อง อยากให้ MOU กันเลย ก็จะได้เกิดผลงานตรงนี้เป็นรูปธรรมนะคะ เวลามันไม่ใช่สั้นนะคะ ตัวเองนี่ก็จะทำสอ เพราะฉะนั้น 5 เดือนนี้แน่นอนต้องได้ตำราที่สมบูรณ์นะคะ เพราะว่าตำราเฉลิมพระเกียรติคราวแล้วนี่ทำแค่ 60% ก็จะต้องได้ให้สมบูรณ์แน่นอนนะคะ ก็สัญญากับตัวเอง MOU กับตัวเองนะคะ เพราะว่าอะไรที่มันระเบิดจากข้างในนี่มันอยู่กับเราตลอดกาล แต่ถ้าเกิดข้างนอกมาบังคับเราหรือว่ามาช่วยให้เราทำหรืออะไรเงี้ยมันจะไม่คงทนนะคะ แต่ว่าถ้าอยู่ข้างในแล้วเราอยากทำตลอดกาลมันก็จะทำให้เรามีความ สร้างแรงจูงใจแบบยั่งยืนให้ได้นะคะ ตำราเฉลิมพระเกียรตินี่จะออกประกาศมาอีกทีนึงว่าบรรณาธิการจะเป็นใคร peer review จะเป็นใคร และจะนับได้กี่คะแนน เพราะว่าเราจะต้องดูเกณฑ์ของตำราเฉลิมพระเกียรติด้วยนะคะ อันนี้เป็นโครงการที่ส่งเสริมให้กับ คณาจารย์ทั้งหมดในมหาวิทยาลัย เราทำควบคู่กัน เราจะได้ใช้กรรมการชุดเดียวกัน แล้วเราจะได้พูดเป็นเสียงเดียวกัน ภาษาเดียวกัน ทิศทางเดียวกัน การทำงานจะง่ายขึ้นนะคะ คณะก็ง่าย มหาวิทยาลัยก็ง่าย เพราะว่าตัวตนของมหาวิทยาลัยไม่มีนะคะ ตัวตนอยู่ที่พวกเรา คณะทำอะไรก็ส่งผลให้กับมหาวิทยาลัย อยากให้ทุกคนร่วมมือกันนะคะ ส่วนคะแนนเนี่ยมันเป็นผลพลอยได้เฉยๆแต่ว่าถ้าเรามีเกณฑ์หรือมีเบนหรือเบสที่เราจะเตรียมการว่าเราจะก้าวไปสู่อะไร มันก็จะส่งผลให้เราเดินไปตามเส้นทางนั้นค่ะ คณบดีพูดหมดแล้วก็ขอพูดในส่วนที่ไม่ตรงกับคณบดีค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
ขอบคุณมากครับ แค่ป้ายคำเดียวลงไปก็เรื่องใหญ่เลยนะ <laughs> มีแซวคณะธุรกิจคณะธุรกิจเป็นคู่แข่งของคณะวิทยาการจัดการนะ เวลาคนขับวันนี้จะถ้าขับเข้ามาจะเหลียวซ้ายมากกว่าเหลียวขวาแต่ก่อนทุกคนจะมองทางขวาเพราะมันสวย แต่วันนี้ถูกต้นมะขามบังหมดแล้ว ครับก็ขอบคุณนะครับเดี๋ยวผมสะท้อนเลยนะครับเวลาสั้นๆเดี๋ยวผมคงจะแล้ว ก็สรุปนะครับแต่เห็นหรือเปล่าไม่รู้ผมใช้จอแล้วกันจะได้ง่ายดีนะ เอาตรงๆก็ได้ ครับก็ เล่าให้ฟังนะครับว่าคณะของเรานี่จะแตกต่างจากหลายคณะที่ที่นี่ก็คือ ถ้าพูดถึงคณะเก่าๆคณะวิวัฒนาการจากการเพาะพันธุ์เมล็ดหรือไม่มีอะไรสักอย่างเริ่มจากศูนย์ เริ่มจากที่เริ่มต้นมามีคนไม่กี่คนซึ่งไม่ตรงสาขาเลยก็เริ่มหาคณะ ถ้าจะว่าเป็นต้นไม้ก็หลายอันก็เป็นต้นไม้ที่มีความมั่นคงนะครับกิ่งก้านได้สัดส่วนมีความยั่งยืนมันสวยหมดผลจากเพาะจากเมล็ดมันไม่ใช่กิ่งตอนเข้าใจไหมครับ มีความแข็งแรงมีกิ่งก้านสาขาสวยนะครับ จะเห็นว่าสังเกตว่าคณะวิทยาการจัดการทุกราชภัฏจะมีผู้บริหารเหมือนกันเพราะมันเกิดมาธรรมชาติคล้ายๆกันครับจะนี่เป็นข้อดีอย่างหนึ่ง นะครับ คณะของเรานั้น เป็น <coughs> คณะที่ผ่านความเจริญสูงสุดสุดยอดเลย นะครับจนเป็นที่อิจฉาของทุกคน เป็นคณะที่สมัยก่อนนะคณะวิทยาการหลายๆคนก็อยากจะมาอยู่ เป็น <coughs> คณะที่มีทุกอย่างเพียบพร้อมมีทุกอย่างหมดทุกอย่างนะครับ เป็นคณะที่ค่อนข้างจะโดดเด่นที่ผมพูดตรงนี้ก็คือ เป็นรากฐานสำหรับเราว่า เราจะทำยังไงกันต่อไป สมัยก่อนเนี่ยเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของมหาวิทยาลัยนะครับ ถ้าย้อนไปประมาณสัก8 ปีนั้นนักศึกษาของคณะวิทยาการจัดการจะมีประมาณ1 ใน 3มากกว่า1 ใน 3ของมหาวิทยาลัย ถ้ามีนักศึกษาอยู่ประมาณสัก1,000 คนนะจะมีนักวิชาการอยู่ 3-4 พันคนแต่ก่อนสัก10,000 คนเท่านี้นะครับนะฮะ จะบอกได้ทันทีเลยว่าจะมีก็กี่คนครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับถือว่าสมัยก่อนนั้นถือว่าเป็นคณะที่เฟื่องฟูมากหลายๆสิ่งหลายอย่างมีรากฐานลงมานะครับ ครับเรามีนักศึกษาประมาณ100นะทุกคณะอันหนึ่งที่เป็น keyword ที่ผมชอบมากมานานแล้วผมไปใช้ต่อหลายอันก็คือ ทุกอย่างที่คณะทำวิการจัดทำนั้นเขาหลอกเป็นมืออาชีพเป็น keyword ที่ผมชอบมากที่สุดเลย และเวลาทำอะไรนั้นเราจะมองเป็นมืออาชีพทำเสมอเลยแต่ทำอะไรก็สวย นักศึกษาทำอะไรก็เป็นรู้สึกว่าหลายคนนี่เป็นของนักวิชาการจัดการใช่ไหมมีเอกลักษณ์หลายๆอย่างมาโดยเฉพาะเลยนะครับที่สอดคล้องกับบริบทของคณะหลายๆอย่างเป็นแบบอย่างที่ดีหลายเรื่องคณะวิทยาการทำไว้เยอะนะครับถ้าเราย้อนหลังอดีตมา ครับ เราเคยมีนักศึกษาประมาณร้อยละ40นะครับปัจจุบันมีประมาณร้อยละ15นะ เพราะเรามีนักศึกษาอยู่ประมาณ 1,500 คนในภาคปกติไม่ถึงนะภาคพิเศษด้วยนะ รวม 1,500 คนจากนักศึกษาประมาณ 10,000 เศษๆเนี่ยถ้าดูเฉลี่ยคือ 15% ครับก็ถือว่าลดลงมาเรามองสถิติที่เรามองเข้าไปนี่คือการเปลี่ยนแปลงในช่วงเวลา 4-5 ปีที่ผ่านมา ครับแต่สิ่งหนึ่งที่เป็นน่าชื่นชมของเราก็คือ คณะวิทยาการจะเป็นคณะที่การตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงที่เร็วมาก เร็วไม่ใช่เร็วนะครับ <laughs> เร็วมากอะไรที่มันมีการเปลี่ยนแปลงนี่ก็เป็นสิ่งเป็นเอกลักษณ์ของคณะวิทยาการจัดการเกือบทุกแห่ง จะมีการปรับตัว ปรับแปลงแล้วก็เปลี่ยนอะไรบางสิ่งบางอย่างตอบสนองต่อภาวะการเปลี่ยนแปลงที่จะคุกคามนะได้ไวกว่าคณะอื่น นะครับอย่างเช่นเราเห็นวันนี้ครับ อาจารย์พูดปั๊บเรื่องบางสิ่งบางอย่างอาจจะมีบางคำที่ผมพูดมาก่อนนะครับจะตามไวจะตามหลายๆอย่างที่ขึ้นมา ไปข้างหน้าคิดไปข้างหน้าที่การเปลี่ยนแปลงอันนี้ก็ต้องขอชื่นชมครับ ครับ ก็ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ในหลักเกณฑ์นะครับไม่ใช่ conservative ไปจนอะไรนักหนาอย่างนั้นแหละครับเป็นการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่อะไรที่ล้าสมัยหรือว่าอะไรนะครับเป็น ครับข้อสำคัญก็คือถ้าเราดูดีๆทั้ง3ภาควิชาไม่ว่าจะเป็นบริหารธุรกิจหรือว่าเศรษฐศาสตร์การเงินบัญชีและรวมทั้งนิเทศศาสตร์นั้นมีการเริ่มต้นมีจุดมีปัจจัยนำเข้าเนี่ยที่ดียิ่งอาจารย์เกือบทุกอันเราดูว่าทั้ง3ภาควิชานั้นอาจารย์ไอ้ระดับวุฒิอาจารย์เนี่ยสูงกว่าเกณฑ์มาตรฐานที่ควรเกณฑ์ที่เขาคิดว่าควรจะเป็นอยู่แล้ว นะครับนะฮะแล้วเราดูเวลาสั้นๆนะครับตำแหน่งทางวิชาการก็อีกไม่นานถ้าดูตามแผนตรงนี้อีก 2-3 ปีนะครับไอ้สิ่งที่ต่างๆที่เรามีอยู่ที่เราพูดว่าเราเป็นสิ่งปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้นะต่อไปเราจะควบคุมได้หมดเลยนะครับแสดงว่าเรามีปัจจัยพื้นฐานที่ดี เรามีอาจารย์มีหลักสูตรมีธรรมชาติของสาขาวิชาที่สามารถเป็นรากแก้วให้ความมั่นคง มีโครงสร้างและธรรมชาติที่เอื้อต่อการพัฒนาเพราะเรา <coughs> จะไม่บริหารแบบ เขาเรียกอะไรอะ <coughs> แยกสาขามากนัก แต่ก่อนคณะวิทยาการคือมีจุดเด่นอย่างหนึ่งคือเมื่อปี 2540 เรามีโครงการจัดการบริหารจัดการวิชาการแบบโปรแกรมวิชา คณะที่นำคณะแรกก็คือคณะวิทยาการจัดการท่านอาจารย์สนามชัยอาจารย์ศรีนาคเป็นคนเริ่มทำมาดร.วิวัฒน์สืบสานมา เป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกที่นำโปรแกรมวิชามาใช้โดยยุบภาควิชาหมดสมัยนั้น นั่นคือการบริหารจัดการบูรณาการแบบทรัพยากรมาใช้ร่วมกันนะครับทุกอย่างมาใช้ร่วมกันหมดไม่มีแยกกันนะครับก็เป็นที่มาของหลักสูตรปัจจุบัน เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับมันเป็นรากฐานเป็นอะไรที่ดีทั้งอาจารย์ธรรมชาติของสาขาวิชาธรรมชาติของโครงสร้างการบริหารจัดการธรรมชาติของมหาวิชา อย่างผมบอกง่ายๆเช่นว่าหลายแห่งนะครับ